บายดีพี่น้องปองไปว่าสู่ทุกคนเนาะ
<laughs> บอกว่าอีกก็ว่า
มื้อนี้เฮาก็สิมาใส่กับกับบ่าวป่านคือเก่าเนาะพี่น้องเอาล่ะครับ ตอนนี้กำลังหาหาหล่อขุดกระปูเนาะจักมันสิมีให้อยู่บ่พี่น้อง
อืม
ปีนี้อึดแฮงที่กระปูเนาะ ทั้งเราหลายบ่พี่น้องอันนี้ทั้งถงเนาะทั้งถงจักสิมีหรือบ่เนาะ หาลองหาขุดเบิ่ง ถ้าบ่มีก็จักสิเอาแต่ห้ำบ่จักใส่เนาะ มีห้ำแล้วก็กระปูพี่น้องบ่ได้ใส่ข้าวซ้ำเนาะ อ่ะ กระปูก็ควยใหญ่แฮงนี่มันเนี่ยพี่น้องเลียวจนบ่เห็น
อ่า
ขุดคือแบบบ่มีแฮงแฮงเลยบ่ปานเฮาพี่น้อง ขุดคือแบบบ่กินข้าวเนาะพี่น้อง เบิ่งดู กับเฮาก็มีอยู่สิบสองหลังเนาะพี่น้อง สิบสองหลัง
เอา ไอ้หัวหัวหายไปไหนหมดนี่
อ้าวบ่เห็นซ้ำบ่
เนี่ยสุด
แล้วพี่น้อง ไว้ที่หนึ่งก็บ่ได้ซ้ำนี่เนาะน้อง น้องปลาเอาฮิตเนาะ ที่อั่นเพิ่นเขาเจ้าจกไปถมดินนั่นซาดีมอยู่พุ่นเนาะ จกเอาดินในนี่ไปถมอยู่พุ่นเนาะ เลยเป็นน้องเลยเพิ่นก็ได้น้องหนึ่งเนาะ ปลาคือสิหลายอยู่พี่น้องเห็นปลาบ่อนอยู่เนาะ โอ้ ปลาซิว ปลาเพียงหลายเนาะพี่น้องหากเพิ่นบ่ได้ซื้อปลามาเลี้ยงเนาะปลาธรรมชาตินี่ล่ะ มีแต่ปลาธรรมชาติปลาดุกปลาคอเนาะพี่น้อง ปลาเข็งปลานี่เนาะ ปลาปานเฮาก็เป็นคนขุดก็บ่ได้ได้พอโตซ้ำตอนนี้ก็ประมาณฮอดแล้วไปจักเข้าสี่เข้าสี่โมงแล้วพี่น้องตอนนี้นะ
บ่ได้ปูยัง
เนาะตอนนี้กำลังเลาะพี่น้องกระปูก็หายากแฮงนี่เนาะแถวอันปีนี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้มันอึดแล้วเนาะคนก็หาขุดไปหาขายแหน่พี่น้องขุดขายแหน่ อย่าว่าได้ เฮาขุดบ่ได้พอใส่กับเฮาพี่น้อง โอ้นก นกขะย่างไว้นั่นน่ะ เห็นแล้วอันนี้พี่น้องอันนี้คุ้ยใหญ่เติบเนาะ หาตั้งแต่หึงพี่น้องหาก็เห็น อันมันไปอ้นเด้พี่น้อง หูมันเห็นยากเนาะ ปานเฮาขุดคือเก่าเนาะบ่ปานเฮา แต่ว่าพวงไสเนาะเพิ่นขุดกระปูเพิ่นน่ะ
เอา
อ้าว
สุดแล้วนี่นะ
แม่นบ่
เออ เออลุบลุบ
<laughs> บ่แม่นขุดกระปูซ้ำเบิ่งนี่
ว่าพูดนะ
เบิ่งแหน่พี่น้อง อันหูหนูขวัดกินเนาะขวดกินกระปูนำแหน่ หอยมันเนาะ อืม หนูประมาณหนูน้ำพี่น้องหนูน้ำมันมากินกับปูเนาะ พี่น้องตัวที่สามตัวนี้เนาะโอ้ตัวใหญ่แฮงเลยตัวนี้เนาะตัวผู้กับตัวแม่เหมือนกันเนาะ
ตัวแม่
อืมตัวแม่พี่น้อง
<laughs>
อำลำเลยแบบขาเจียกับโยเนาะพี่น้องมันจวดๆเนาะตอนนี้นะ
ยอดมันจะจวดเดีย
อำลำเลยพี่น้องอำลำเลย มาเห็นแล้วพี่น้อง ล้างที่หนึ่งห่อเนาะพี่น้องบวนอันให้เฮาขุดกับปูเลยพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกันล้างที่หนึ่งของเฮา เอาปานเป็นมือกล่องให้เนาะเพราะว่า เพิ่นขุดกระปูแล้ว ที่บ่บวงใส่บัดนี้ เฮาต้องสมคักๆเนาะ นี่พี่น้องฮัก อันแกเนาะแกอ่องมันก็ใส่ส่วนอ่องเอิกมันก็ใส่ส่วนเอิกเนาะ มานี่ ใส่เอิกก่อนเนาะพี่น้อง หนูน่ะมันมากินกับปูเนาะ อันตัวหนึ่งตัวซ้ำนี้เฮาก็ใส่สองหลังเนาะถ้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่เกินไปเฮาก็ใส่อัน สามหลังเนาะพี่น้อง เอาแกะเอิกมันคนละครึ่ง ใส่หลังหนึ่งครึ่งหนึ่งเนาะ หลังที่หนึ่งเฮามาลุ้นกันพี่น้องเห็นอยู่ทางมันหนัก บ่เปลี่ยนคักว่าน่ะเนาะเพราะว่ามันหากะเที่ยวยักหนูน้ำเห็นน้อยมันคอดกินอยู่แถวนี้ครับ ลองกันลองกันพี่น้อง ตะกี้เฮาเอาอันมันเพียง เฮาเอาใบไม้เนาะอัน อันนี้ใส่อันแน่นปลากระแตมัน เดี๋ยวนี้บ่ใส่ซ้ำ ชุดนี้บ่ใส่ซ้ำเนาะพี่น้องโปกเอาพอ อืม ลันใส่มือเอาอีกแล้วพี่น้องมือไข่แล้วนะ โปกคักๆเนาะ
เสียวหลัดบริกะใส่กลับมาทั้งเสียว
เอาปาน ใส่ ใส่นี้หลายเนาะพอ มันมาเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ มา
นะ
ครั้งที่หนึ่งเข้าผ่านไปแล้วพี่น้องผ่านไปก็ผ่านมาเลย
ผ่านไปอยู่นั่นน่ะ
เออครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งเข้ากับผ่านมาแล้ว มาครั้งที่สองกันแบบนี้พี่น้องบ่ใส่เนาะแถวนี้เพราะว่าอันไก่มันหลายโพดพี่น้องย่านถือไก่ก็จะน่าสิมานเนาะด้าน ย่านได้เฮ็ดไก่อบเพื่องนะพี่น้อง แล้วก็เจ้าหน่อยก็ที่บ่ปานใส่เนาะเปลี่ยนที่กันใส่บ่พ่วงใส่หลายกว่าเพิ่น บ่พ่วงก็ผากหลายแฮงเลยบ่ปานจนรำคาญนะตอนนี้นะ
อืมเสียวใส่เสื้อได้
ใส่สองคนเนาะ ปีทำอิฐพี่น้องเออปี ปีเดี๋ยว
อี
ปีนี้ใส่เทือทำอิฐพี่น้องปีนี้ใส่เทือทำอิฐเนาะครับเฮาน่ะ มาลองเบิ่งกันมาลุ้นกันพี่น้อง คนก็หากะเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ บ่ปานก็จนว่าอัน มันล่มยะหนูบ่ออกเพิ่นว่า บ่ปานเฮา
อืม
ใส่แต่ละปีต้องได้ใส่นะนี่เนาะ บ่อนเฮาเคยใส่แล้ว บ่เห็นห้อยคักเนาะพี่น้องเพราะว่านี่
กลับจากหลัง
ครับนะ
อืม
สองหลังใส่แล้วหลังหนึ่งยังเหลือ
สองหลังนี่เนี่ย
สิบเอ็ดหลังเนาะพี่น้อง
เหลือสิบ
สิบเอ็ดหลัง
สิเหลือสิบหลัง
เสียวแฮงเป็นตาเสียวเนาะพี่น้องลั่นมือก็โยข้างโอกแล้ว
ใส่แล้วหลังนี่เหลือสิบเอ็ดบ่เออเหลือสิบบ่
สองหลัง เออ แล้วก็ที่โยปานใส่เนาะ
อู้เสียว
เออ ใหญ่มากเลยยานนะ ลองไปเลย ต้องลองพี่น้อง ใส่ยากพากับเอินขั้นเกียรอัน ขั้นเกียรเลขใส่ยากพี่น้อง กลางโพดเลยพี่น้องตอนนี้ น้อง น้องใบไม้เลยตอนนี้
ครับเด็ดมือ
มือก็โย เดือดยิ้ม โอ้หมดแดงลายเลยเนาะ หมดแดงมันมามาตึกเลยอันเฮ็ดให้นูนบ่กินเนาะพี่เนาะ มาพี่น้องมานี่ หลังที่สามเนาะ บ่พากดอกจะหน่อยบ่ปานเพิ่นหายเนาะพี่น้องเพิ่นว่าพากเลยแหละจะหน่อยบ่ปานเพิ่นสิหนีเนาะ พากเลยเพิ่นว่า ใส่ บ่ต้องพากบ่ต้องพากมัน หลังที่สามเนาะพี่น้อง หลังนี้ บ่เห็นห้อยคักเนาะใส่เบิดใส่ไปมั่วแล้วหลังนี้ บ่เห็นห้อยคักปานใด หมดแดงครบ ไปวันนี้ ล้างที่เพียงเราประมาณ หกล้างนี่
แปด
แปดแล้วป่ะ
หก
เจ็ด
ที่หก
ที่หก
อืม
หกล้างนี่เนาะพี่เนาะล้างนี่ก็เห็นห้อยบ่คักข้อนี่เนาะ บอนเคยใส่เลยพี่เนาะ ตอนนี้ทำลงไว้ๆนะพี่เนาะ เอาใส่เนาะ จากนั้นคำ
คำลงไว้วอย
เขียนใจร้อยอยู่ ผู้เบา จะเพลงอะไร เล็กตัวนี้ ครั้งที่เจ็ดบ่บัด แน่นอนว่าหลังที่เจ็ดหลัง ลงแล้วพี่น้อง ก้นใส่ก็ลงแล้ว
ที่หก
หกว่ะ
อืม
หกก็หกจ้ะ บ่เที่ยงเพิ่นเนาะมันเป็นมือกล่อง ห้ำอ้อย โลกันโตโลกันพี่น้อง เหลืออีกประมาณจักหลังวะ ได้ไปแล้วเจ็ดหกหลังบ่ เหลืออยู่พอละ เหลือเท่าไหร่วะ
หก
เหลือหกเนาะ บอลนี่ก็สวนกระเจ้าได้พี่น้องอยู่ เอาแล้วพี่น้องกันตอนนี้ก็ใกล้สิ
ผมมีต้นไม้
ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง ตอนนี้ยังเหลืออยู่กลับอยู่
ใบเลื่อนนั้น เช่นเดียวกับคนทุกคน
ประมาณ หาหลังพี่น้อง
ต้องประเสริฐเจ้าขั้วเพียงเจ้า
หารอกันต่อเนาะ เฮารองูคืนเนาะเพราะว่าอันแถวนั้นเป็นสวนหมักแตงเขาเนาะพี่น้อง ย่านย่านเขาเจ้าลักเนาะ <laughs> เอ้าบางคนเขาเจ้าก็ลักเลย เพราะว่าเจอมาหลายแล้วพี่น้อง ถือกันกลับถือลักเนาะหลายเทื่อแล้ว บางคนก็เจ้าก็ลักลักเอาไปใส่เนาะ โอ้พี่น้องกายทางเนาะพี่น้อง ห้วยนู่นน้ำน่องเนี่ย
เออ
ทางมันโล่งๆเออเป็นหูไปเลยเนาะอยู่ตามกอผือเนาะ จักก่อเพียงอะไรพี่น้อง
อยู่บนความเดียวดายที่ทางก็แค่
อืม ใส่แคมน้ำเลยเนาะ
ต้องเจ้าของ
โอ้ว่าปานเหมือนกับห้องเพลงอยู่ถึงบ่ อ่ามันมีล้างที่ พอได้ประมาณล้างที่แปดเนาะยังเหลืออยู่หาล้างใช่ไหม
มา
มามามา มาลุ้นกันพี่น้อง
แม่นรังที่แปด
จาก
เออแม่นล่ะ
ล้างที่แปดแล้วอ่ะ ใส่เป็นไงเลย นี่พี่น้องออง อองเป็นออง
มา แหน่ทางมันน่ะเล่ามันน่ะ
เป็นเหล่าเลยนะพี่น้อง โกดงามเลย แต่พอเห็นห้อยมันขากเนาะห้อยตีนมันขาก
เล่าให้ผมได้นี่
ยานบ่มีในปกอยู่พี่น้องใส่หลงๆเลย ไปเลยเนาะ ผมมีเนี่ยปลูกซ้ำพี่น้อง ปลูกในหนึ่งพี่น้อง มันนี่แต้มมันแล้ว อ๋อเนี่ยพี่น้องแต่เก่ามันเป็นน้องนะเนี่ยเออแต่เก่าแต่เก่ามันเป็นไฮหน้านะพี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำทางน้ำซอสิเริ่มเป็นห้องแล้วพี่น้อง เฮายังเหลืออยู่กับสิบสามหลังเนาะ สองสามหลังเขาบ่ได้ถ่ายสองหลังพี่น้องทางหลังหนึ่งเนาะ หลังหนึ่งบ่ได้ถ่าย เหลือสามหลังแล้วตอนนี้ อ่าเหลือหลังอยู่ถ่ายบ่ปานใส่ซะเนาะ บ่พ่วงใส่สิบเอ็ดหลังพี่น้อง เพิ่นใส่ก็รวมเป็นสิบสองหลังเนาะหลังเดียวนี่ อ่า หลังอยู่ถ่ายเพิ่นใส่เนาะบ่ปานเนาะ
อืม
โอ้ถ้าเพิ่นใส่ความยานพี่น้อง
อืม
ยานไปดีมือเนาะ
เคยดีมืดอ่ะ
อย่าล้ายนี่สิหนีบซ้ำพี่น้อง อ้าวโป๊กไปนี่
ได้เสย จังหวะ
นั่นเนาะพี่น้อง เป็นหูเขาเลยเนาะ ห้ำหูพี่น้องตอนนี้ เออ เออ
รับรองคือแน่นอน
นี่ มันมาพี่น้องหลังอยู่ถ่ายถ่ายสุด มาวันนี้เขาก็รอเมื่อเลยพี่น้องรอไปหารถเนาะขี่เมื่อพอเขาขี่รถมาจอดเมียนอยู่ที่เทียงเนาะ รอลงไปตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงปลายเขาหกโมงแล้วจ้ะพี่น้อง ตะเวนก็ตกดินเลยเนาะ เรื่องฟ้ากับไง สวยสดงดงามเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องถ้ามากับพาพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวพ้วงบ่าวป่านเด้อพี่น้อง สบายดี